ก็คือประตูนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าหลังบ้านเวลาต่อเติมออกมาแล้วนะครับ ดูอย่างตรงนี้นะ มันเหมือนส่วนหนึ่งในตัวบ้านแล้วนะครับ เดินออกมานิดเดียวก็เป็นหลังบ้านแล้ว เมื่อคุณปิดประตูกระจกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าระหว่างการทำอาหารเนี่ยกลิ่นนะครับแล้วก็ควันเนี่ยมันจะอยู่บริเวณโซนซักล้าง แล้วโซนซักล้างตรงนี้เนี่ยมันจะกระจายออกตามระแนงโป่งด้านบนที่เราเว้นช่องไว้นะครับ ด้านในตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าคุณในระหว่างที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะล้างจานแล้วรู้สึกว่าแบบมันร้อนมันอบอ้าว คุณสามารถเปิดประตูบ้านได้ ให้อากาศในบ้านเนี่ยถ่ายเทเข้ามาตรงนี้ก็ได้ ฟังก์ชันการต่อเติมห้องครัวทาวน์โฮมหลังกลาง ย้ำเลยนะ หลังกลาง ฟังก์ชันแค่นี้ผมว่าเหลือใช้เลย เหลือเฟือเลยนะครับ จริงๆแล้วเมื่อคุณประกอบอาหารเนี่ยคุณก็ไม่ได้อยู่กันเยอะเนาะทาวน์โฮมก็อยู่กันประมาณแบบพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้3-4 ท่านโดยประมาณ ตรงนี้ก็ประกอบอาหารผมว่าฟังก์ชันตรงนี้เหมาะกับการใช้งานมากๆ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านอินดี้2บางนา รามคำแหง หลังนี้เลย อินดี้2นะครับต้องบอกให้เลยว่าโครงการนี้เราทำไปแล้วหลายหลังมากๆคุณผู้ชมนะยิ่งต้องบอกว่ายิ่งเฉพาะโครงการนี้นะผมนับในใจนะน่าจะมี5หลังอัพนะครับซึ่งมีงานต่อเติมทั้งหลังคาหน้าบ้านนะถ้าใครจำมันได้นะตอนนั้นจะเป็นงานหลังคาไวนิลที่แบบเว้นต้นไม้เอาไว้อะก็คือต่อเติมหลังคาเต็มเสร็จหมดเลยแต่ว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอยากเว้นต้นไม้เอาไว้ก็คืออยากปลูกต้นไม้ด้วยเราจึงทำการทำหลังคาอ้อมต้นไม้ออกมานะครับถ้าคลิปนั้นใครยังไม่ไปดูไปดูกันได้เลยนะแล้วก็ยังมีอีกหลายหลังนะครับจะเป็นงานห้องครัวบ้างแหละงานห้องอเนกประสงค์บ้างแหละลองไปดูกันนะครับแล้วก็หมู่บ้านอินดี้นะครับโครงการอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินดี้ประชาอุทิศ90อินดี้ศาลายาปิ่นเกล้าอะไรประมาณนี้ครับเราก็ทำมาแล้วหลายหลังถ้ายังไงย้อนไปดูได้พิมพ์ว่าส.แสงทองการช่างแล้วก็พิมพ์ว่าหมู่บ้านอินดี้ก็ได้นะครับในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็หลังนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าหลังนี้จะเป็นงานต่อเติมก็คือหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านหน้าบ้านคุณผู้ชมอาจจะงงว่าต่อเติมอะไรมาดูใกล้ๆกันหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกงี้นะเดิมทีเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาทำการเทพื้นเทคอนกรีตให้ยกตัวอย่างอย่างหลังตรงข้ามก็ได้ตรงข้ามผมว่าน่าจะยังไม่มีลูกค้ามั้งนี่ ตรงข้ามจะเป็นอย่างนี้ เขาจะทำการเทพื้นไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีสนามหญ้าอยู่ข้างบ้านซึ่งในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเทพื้นไม่เต็มนะเทพื้นไม่เต็มก็คือมีเว้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าเห็นไหมแล้วตรงนั้นก็จะเป็นสนามหญ้านะครับจะมีเฉพาะ พื้นปูนเนี่ยประมาณนี้แต่ว่าหลังเนี้ยคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำการลงเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรนะเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรตรงนี้เนี่ยที่เราลงไปเนี่ยเราลงเพื่อที่จะป้องกันพื้นในการทรุดตัวนะครับซึ่งเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรนะครับเวลาลงไปแล้วเนี่ยพื้นตรงนี้มันไม่ได้ on ground แล้ว คือเดิมทีอ่ะเมื่อสักครู่นะครับที่ผมไปถ่ายให้ดูเนี่ยพื้นเขา on ground on ground หมายความว่าพื้นเนี่ยนะครับเขาไม่มีเสาเข็มไม่มีอะไรเลย ก็คือวางอยู่บนพื้นดินธรรมดา แต่พื้นคอนกรีตตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่ได้วางอยู่บนพื้นดินแล้วนะครับก็คือวางอยู่บนหัวเสาเข็ม ดังนั้นเนี่ยในการลงเสาเข็มตรงนี้นะครับหน้าบ้านเปิดโล่งแบบนี้สามารถลงได้ถึง 6 เมตรเลย ถ้าเป็นกรณีหกเหลี่ยมนะครับแต่ถ้าเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ความยาวของไมโครไพล์เขาอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆจนถึง 18-21 เมตร ในมุมมองของผมนะครับถ้าคุณจะแบบทำเฉพาะโรงรถเนี่ยคุณไม่ได้ต่อเติมอะไรหนักมากมายเนี่ยผมแนะนำว่าใช้เสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตรก็พอที่สำคัญก็คือ 6 เมตรมันเข้ามาหน้าบ้านได้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยโอกาสทรุดตัวนี่คือน้อยมากๆ ไม่ต้องถึงไมโครไพล์หรอกแค่หกเหลี่ยมเนี่ยก็น้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้รับน้ำหนักเฉพาะโรงจอดรถดังนั้นเนี่ยไม่ได้รับน้ำหนักมากจนเกินไป พื้นตรงนี้สามารถทำได้ ทีนี้เมื่อลงเสาเข็มเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาวางเหล็กเหล็กเนี่ยผมไม่อยากให้แนะนำให้ใช้ไวเมดนะเพราะไวเมดเนี่ยด้วย span มันกว้างเนาะกว้างประมาณ 5 เมตรเกือบ 6 เมตรเนี่ยนะครับหน้าบ้านเนี่ยถ้าใช้ไวเมดมันจะบางมากไวเมดประมาณสัก 4 มิลเอง 4 มิล 6 มิลแล้วแต่สเปค แต่ของเราเนี่ยเปลี่ยนความหนาเหล็กก็คือใช้เหล็ก RB9 หนา 9 มิลนะครับในความที่มันหนา 9 มิลเนี่ยนะครับโอกาสนะครับที่เราลงเสาเข็มแล้วก็การออกแบบงานฐานรากของวิศวกรเนี่ยสามารถใช้ลักษณะเสาเข็มแบบปูพรมแล้วก็ใช้เหล็กหนาขึ้นมาหน่อย ก็สามารถปูได้ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า แต่ถ้าใครมีงบประมาณมากหน่อยก็ไมโครไพล์ไปเลยนะครับไมโครไพล์ก็ลงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็ทำ footing แล้วก็ทำคานเชื่อมกัน พอทำคานเสร็จแล้วเราค่อยมาวางเหล็กพื้นแล้วค่อยเทพื้นนะครับหรือจะวางแผ่นพื้นก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าไมโครไพล์มัน over ไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยจะเป็นสำหรับทาวน์โฮมเท่าไหร่ แต่ในกรณีเช่นเดียวกัน ในกรณีต่อเติมหลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยถ้าใครมีงบประมาณมากหน่อยก็แนะนำให้ใช้ไมโครไพล์แต่ถ้างบประมาณน้อยหน่อยอยากซื้อในราคาแพ็กเกจก็เป็นหกเหลี่ยมได้เช่นกัน แต่ความยาวของหกเหลี่ยมจะได้แค่ 3 เมตรนะครับเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันว่าเป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในตัวบ้านของคุณลูกค้านะ อันนี้คือบริเวณหลังบ้านนะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยเป็นประตูกระจกสไลด์ แล้วก็ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำการต่อเติมเหล็กดัดนะครับ แต่ว่าเหล็กดัดในส่วนนี้เนี่ยในมุมมองของผมนะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยโจรขโมยเนี่ยไม่สามารถเข้าได้อยู่แล้ว ในมุมมองของผมนะก็คือเหล็กดัดแนะนำให้ติดบริเวณหน้าบ้าน แต่ในส่วนนี้ถ้าใครอยากติดก็ติดได้นะ แต่ถ้าใครอยากประหยัดงบ ผมแนะนำว่าเอามาติดข้างนอกทีเดียวดีกว่านะครับ ก็คือประตูนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าหลังบ้านเวลาต่อเติมออกไปแล้วนะครับ ดูอย่างตรงนี้นะ มันเหมือนส่วนหนึ่งในตัวบ้านแล้วนะครับ เดินออกมานิดเดียวก็เป็นหลังบ้านแล้ว ผมแนะนำว่าให้ติดมุมนี้ดีกว่า ถ้าจะติดเหล็กดัดนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยจะออกไปโซนซักล้างแล้วเราจะมีประตูกระจกสไลด์ให้ 1 ชุด พร้อมกับมุ้งลวดนะครับ ซึ่งถ้าคนอยากติดเหล็กดัดจริงๆติดตรงนี้ดีกว่า แต่ถ้าใครบอกว่าไม่อยากติดนะครับ ก็แนะนำว่าติดหน้าบ้านอย่างเดียวก็พอแล้ว ติดหน้าบ้านกับข้างบนข้างล่างก็พอแล้วข้างหลังเนี่ยไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าข้างหลังเนี่ยผมออกแบบดีไซน์มาก็คือ โจรขโมยเนี่ยเข้ายากนะ ถ้าจะเข้าก็ต้องถอดหลังคาก่อน หรือไม่ก็ต้องนี่เลยทำการรื้อระแนงออก ซึ่งผมว่ายากและขนของออกก็ยากด้วยนะครับ ดังนั้น ทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าจะติดเหล็กดัดติดหน้าบ้านดีกว่านะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ งานต่อเติมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าหลังนี้ทำอะไรกันบ้างตามมาดูครับ ในส่วนงานต่อเติมห้องครัวต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อเดินออกมาจากตัวบ้านแล้วเนี่ยตรงนี้สามารถปิดประตูได้ด้วย ซึ่งเวลาทำอาหารเนี่ยต้องบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยจะไม่เข้าไปในตัวบ้านนะกลิ่นจะอยู่บริเวณตรงนี้ ที่สำคัญก็คือถ้าคุณติดฮูดดูดควันด้วยนะครับฮูดดูดควันเนี่ยจะช่วยดูดควันแล้วก็เป่าออกทางโซนซักล้างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฮูดดูดควันให้ เวลาคุณทำอาหารนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเปิดเตาแก๊สแล้วเนี่ยฮูดดูดควันก็จะดูดอากาศนะครับ ในการดูดอากาศเนี่ยเราก็จะทำการเอาท่อของฮูดเนี่ยฝังไว้ใต้ฝ้า แล้วก็ทำการซ่อนเอาไว้บริเวณตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะทำการเป่าออกที่โซนซักล้างนะ สังเกตนะครับว่าในส่วนของโซนซักล้างเนี่ยจะมีหน้ากากกันแมลงตรงนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าลมที่เป่าออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะฟุ้งกระจายอยู่บริเวณโซนซักล้าง ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าคุณกลัวว่ากลิ่นจะเข้าไปห้องครัวให้คุณปิดประตูกระจกได้เลย เมื่อคุณปิดประตูกระจกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าระหว่างการทำอาหารเนี่ยกลิ่นนะครับแล้วก็ควันเนี่ยมันจะอยู่บริเวณโซนซักล้าง แล้วโซนซักล้างตรงนี้เนี่ยมันจะกระจายออกตามระแนงโป่งด้านบนที่เราเว้นช่องไว้นะครับเว้นช่องไว้นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับถามว่าทำไมมันถึงออกด้านบนเนื่องจากนะครับจำไว้เลยนะ ความร้อนเนี่ยมันจะลอยขึ้นนะครับจำไว้เลยความร้อนจะลอยขึ้น สังเกตไหมเวลาไฟไหม้เนี่ยเขาจะให้หมอบต่ำนะครับเพราะว่าควันเนี่ยมันจะลอยอยู่ข้างบน ถ้าหมอบต่ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนควัน ดังนั้นนะครับอากาศร้อนลอยขึ้นบนนะครับฮูดดูดควันนะครับดูดอาหารร้อนๆมาเนี่ยกำลังปรุงอาหารอยู่เลย ก็เป่าออกตามระแนงด้านบนตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน มีบางคนถามว่าแล้วโซนซักล้างนะครับเขาอยากจะตากผ้าตากได้ไหมตอบเลยว่าตากได้นะ เนื่องจากเราใช้แผ่นไฟเบอร์กลาสด้านบนเนี่ยนะครับในการที่จะส่องผ่านลงมาเพื่อที่จะให้เห็นแสงนะครับแล้วก็สามารถตากผ้าบริเวณตรงนี้ได้นะครับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะซื้อราวที่เป็นสแตนเลสอ่ะที่มันยืดหดได้ติดผนังอ่ะจะเป็นราวแบบแขวนผ้าแขวนแบบง่าย ๆ อะไรประมาณนี้ครับสามารถตากที่หลังบ้านได้ แต่หลังเนี้ยมันอึดอัดตรงที่ว่าโครงการเนี่ยเขาแถมถังน้ำขนาดใหญ่ไปหน่อยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าใหญ่มากมันก็เลยกินพื้นที่ไปนิดนึง ดังนั้นถ้าคุณนะครับ ทำการซื้อบ้านนะครับ หรืออะไรพวกนี้แนะนำให้ใช้ถังน้ำเนี่ยแบบผอมสูง ถ้าแบบผอมสูงตรงนี้มันจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็จะไปอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยใช้พื้นที่ด้านบนให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นแท้งน้ำฝากเอาไว้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ แบบผอมสูงของดอสเขาก็มีนะผอมสูงนะครับทีนี้บางคนถามว่าแล้วตากผ้าตรงนี้แล้วเนี่ยตอนระหว่างทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันก็จะลงผ้าใช่ไหมนี่ผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกัน ตอนทำอาหารคุณก็เก็บผ้าก่อนนะฮะ แนะนำแบบนี้เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านแต่คอมเมนต์กันมาว่าอย่างนั้นเนี่ยตากผ้าตรงนี้ไม่ได้หรอกกลิ่นมันก็จะโดนผ้า ก็ทำอาหารก็เก็บผ้าก่อนจะดีกว่านะครับอ่ะเป็นคำเขาเรียกเป็นคำแนะนำแบบง่ายๆนะทีนี้มาต่อกันด้านในคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตปิดฮูดดูดควันก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว ปิดหูดูดควันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าคุณในระหว่างที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะล้างจานแล้วรู้สึกว่าแบบมันร้อนมันอบอ้าว คุณสามารถเปิดประตูบ้านได้ ให้อากาศในบ้านเนี่ยถ่ายเทเข้ามาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าตอนล้างจานมันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นใช่ไหมมันจะมีกลิ่นส่วนมากตอนปรุงอาหารนะครับ ห้องครัวตรงนี้นะครับเรียกว่าห้องครัว2 step ซึ่งเราเนี่ยทำห้องครัวแบบนี้มาแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย5ปีนะครับที่เรามอบผลงานการันตีให้กับทางคุณลูกค้า แล้วก็ทำมาแล้วมากกว่าพันหลังนะซึ่งในส่วนของตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าให้ไปย้อนดูรีวิวในช่องส.แสงทองการช่างได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาต่อนะครับ ห้องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทาวน์โฮมหลังกลาง ซึ่งจะมีพื้นที่หลังบ้านอยู่ที่ประมาณ 5.5 คูณ 2 เมตร ฝั่งตัวบ้านถึงฝั่งรั้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร แล้วก็หน้ากว้างเนี่ยเท่ากับขนาดหน้าบ้านเลยก็คือประมาณ 5.5 เมตร จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ห้องครัวเนี่ยส่วนมากนะเราจะทำเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นตัว L แบบนี้ โดยที่เคาน์เตอร์จากมุมด้านนู้นมาถึงมุมด้านนี้อยู่ที่2เมตร40 เซน แล้วก็จะทำการเว้นช่องเอาไว้วางตู้เย็นหรือไว้วางเครื่องซักผ้า อย่างหลังเนี้ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยวางเครื่องซักผ้าคือจะมีปลั๊กไฟ มีก๊อกน้ำดี แล้วก็จะมีท่อน้ำทิ้งด้านล่าง สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย ส่วนมากเครื่องซักผ้าเนี่ยเราจะเว้นอยู่ที่ประมาณ 80 เซนติเมตร สามารถใส่เครื่องซักฝาบนหรือฝาหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย2เมตร40 บวกประมาณสัก 80 เซนก็จะอยู่ที่ประมาณสัก3เมตร20 โดยประมาณ3เมตร20 บวกลบนิดหน่อยนะครับ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างด้านนอกนะครับ เราจะแบ่งกันแบบนี้เลย โดยที่จะมีประตูกระจกสไลด์กั้นแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยทาวน์โฮมหลังกลางนะครับนิยมต่อเติมแบบนี้กันมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือกลิ่นไม่คุ้งอากาศถ่ายเทดี แล้วก็ดูโปร่งดูโล่ง หลังบ้านดูไม่อึดอัดนะ และส่วนนี้ผมจะบอกให้ตรงนี้เป็นหน้าต่างของห้องน้ำคุณผู้ชมนะอันนี้เอานิ้วดึงให้ดู <laughs> หน้าต่างของห้องน้ำซึ่งหน้าต่างตรงนี้เวลาคุณขับถ่ายหรือคุณ ทำธุระเนี่ยกลิ่นก็จะออกมาที่โซนซักล้างนะครับกลิ่นจะไม่ฟุ้งเข้าตัวบ้านหรือเข้าห้องครัวนะครับเวลาขับถ่ายคุณก็ปิดประตูกระจกสไลด์กลิ่นก็จะเขาเรียกว่าอะไรจะอยู่บริเวณโซนซักล้างตรงนี้นะครับมาต่อด้านในคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ผมเกริ่นไปก็คือเคาน์เตอร์เนี่ย2เมตร40จะประกอบด้วยตรงนี้คุณผู้ชมซิงค์ล้างจานนะครับจะอยู่ที่ประมาณเมตร20เมตร20ก็คือคุณจะใช้ 2 หลุมก็ได้หลุมเดียวก็ได้นะครับเราเผื่อไว้ให้หมดแล้วนะซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งซิงค์1หลุมและก็2หลุมนะครับและพื้นที่โซนต่อมาก็คือเป็น pantry หรือที่เรียกว่าที่เตรียมอาหาร ตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ประมาณ60 เซนนะครับแล้วก็มุมด้านในอยู่ที่60คูณ60 เซนนะครับเคาน์เตอร์ครัวต้องบอกงี้นะครับเทคนิคการทำเคาน์เตอร์ครัวยื่นออกจากผนังมาประมาณ60 เซนนะครับสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ85 เซนโดยประมาณส่วนความยาวเนี่ยคุณกำหนดเอานะครับมุมด้านหลังของผมตรงนี้จะเป็นมุมในส่วนของเตาแก๊สนะเตาแก๊สตรงนี้นะครับจะอยู่ที่จากผนังมาถึงตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ2 เมตรนั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณก่อผนังเนี่ยไปเท่าไหร่ถ้าคุณก่อผนังปูกระเบื้องก็อยู่ที่ประมาณ10 เซนตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณเมตร90อะไรประมาณนี้นะครับฟังก์ชันการต่อเติมห้องครัวทาวน์โฮมหลังกลางย้ำเลยนะหลังกลางฟังก์ชันแค่นี้ผมว่าเหลือใช้เลยเหลือเฟือเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเคยใช้มาก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อคุณประกอบอาหารเนี่ยคุณก็ไม่ได้อยู่กันเยอะเนาะทาวน์โฮมก็อยู่กันประมาณแบบพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้3-4 ท่านโดยประมาณ ตรงนี้ก็ประกอบอาหารผมว่าฟังก์ชันตรงนี้เหมาะกับการใช้งานมากๆ แล้วก็ตรงนี้ก็ล้างจาน ส่วนมุมตรงนี้ที่เรามีปลั๊กไฟให้ คุณอาจจะวางพวก หม้อหุงข้าวไมโครเวฟอุปกรณ์ปั่นน้ำผลไม้ต่างๆ ก็วางตรงนี้ได้นะครับ ที่เตรียมอาหารจะหั่นจะตำจะสับตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ห้องครัวห้องนี้นะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในราคาแพ็กเกจของบริษัทนะ ปัจจุบันเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 239,000 บาทโดยประมาณนะครับ ในส่วนของตรงนี้ต้องบอกกันเลยว่ารวมทุกอย่างแล้ว ยกเว้นอยู่ 2 อย่างก็คือเตาแก๊สฮูดดูดควัน สามอย่างเตาแก๊สฮูดดูดควันแล้วก็ตู้แขวนอุปกรณ์แขวนพวกนี้ไม่รวมนะครับนอกนั้นรวมให้หมดเลยนะหน้าบานของเราจะเป็นสีขาวนะครับถ้าใครอยากได้สีน้ำตาลสีอื่นหรือลวดลายอื่นหรืออยากได้เป็นไม้เราจะ refund คืนเงินให้คุณไปซื้อเอง ส่วนการออกแบบและดีไซน์ห้องครัวสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าคุณลูกค้าสามารถ custom เองได้นะ ตรงนี้จะมีลายกระเบื้องนะครับลายกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยเราจะซื้อที่โฮมโปรนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นลูกค้ากับเรานะครับคุณแค่แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ แล้วคุณก็สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของเราเนี่ยที่ไปสำรวจหน้างานนะครับ สอบถามว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยสามารถบอกรหัสได้ไหมหรือจะเอาแบบตรงนี้เลยได้ไหมได้นะครับ ตรงนี้เราไม่หวง หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลออกไป แต่อยากรู้รหัสนะครับ สามารถ add ไลน์ไปสอบถามได้เลย พนักงานเรายินดีตอบคำถามให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมจะมีค่าสำรวจหน้างานอยู่ที่ 2,000 บาทเป็นราคาเริ่มต้นนะ เราจะมาสำรวจทั้งหน้าบ้านหลังบ้านดูแลท่านให้หมดเลย 2,000 บาทตรงนี้ถ้าลูกค้าตกลงนะครับ สามารถนำไปหักกับงวดแรกได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ขายของเยอะไปหน่อยไม่ค่อยได้แนะนำอะไรมากมายนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ